ตรงตรงนี้กลายเป็นกลายเป็นเรื่องที่ <laughs> อยากจะให้ท่านลองลองลองแนะนำไหมว่าการเป็นกองทัพเนี่ย จำเป็นต้องขึ้นกับรัฐมนตรีกลาโหมไหมควรจะมีนักกฎหมายระหว่างประเทศอยู่ข้างๆตัวไหม
คืออย่างนี้ เมื่อเวลาที่คุณทำผิดเนี่ยนะ
ครับ
เกิดการทำความผิดขึ้นเนี่ยนะ
ครับ
คนที่ดำรงนโยบายสูงสุดในแง่นั้นเนี่ยต้องรับผิดชอบนะ
ครับ
สมมติว่า <coughs> ประกาศสงคราม คนที่ดำรงนโยบายสูงสุดตรงนั้นคือใครนายกรัฐมนตรี
ครับ
ในเรื่องนี้ นะในเรื่องของการเข้าไป control ทหารเนี่ย
ครับ
ตัวแม่ทัพนายกองอาจไม่ต้องรับผิดนะ รัฐมนตรีนะเต็มใบเลยนะ
นั่นน่ะสิครับ นี่ตอนนี้ตอนนี้ชัดเจนเลยว่าเนี่ยนายกอ้างเลยนะครับว่าการเดินทางไปของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเลยนะ
เนี่ยผมว่าแกไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้าเดี๋ยว วันพฤหัสหน้าเนี่ยวันพฤหัสที่จะถึงนี้เราเอามาขึ้นจอให้ดูดิมันมีคดี
ครับ
คดีนูเรมเบิร์กเลย
ซึ่งซึ่งอันนี้น่าจะขึ้นนะครับแต่นี่ประเด็นที่ที่ต้องเรียนถามท่านท่านสุทธิก็คือ
เออ
กรณีที่เขาพยายามเอาฝ่ายการเมืองไปไป
ไปกดดัน
ไปครอบทหารเพื่อให้ทหารปฏิบัติตามเนี่ย ถ้าทหารเขารู้ทันหรือว่าควรจะมีองค์ความรู้มากพอที่จะสลัด ภาพของแรงกดดันตรงนี้เนี่ย ท่านเป็นข้าราชการมาเก่าใช่ไหมครับ ท่านคิดว่าการการจะแนะนำกองทัพให้ให้ มีอิสระในการตัดสินใจเพื่อรักษาความมั่นคงเนี่ยกองทัพควรจะทำยังไง
ที่กองทัพก็บทบาทหน้าที่ก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
ก็การวางเฉยต่อการที่เขาสั่งการที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้ อย่างสมมติว่าเขาสั่งให้เราไปทำอะไรเราไม่ทำมันก็ไม่มีผลอะไร
ครับ
เขาสั่งให้ผมไปเอาผู้สังเกตการณ์ผมไม่เอาอ่ะมึงจะเข้ามาได้ไง
ครับคือมันเกิดกรณีที่ว่าคณะกรรมการ เจ บี ซี เนี่ยที่มาจากกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย
เอางี้ เจ บี ซี จี บี ซี เนี่ยเถื่อนหมด
นี่ครับคือไปดึงเอาทหารมาเป็นกลไกอ่ะกรมแผนที่ทหารอย่างเนี้ย
ก็ไม่เกี่ยว คือถ้าเผื่อ
เถื่อนหมดนั่นน่ะเถื่อนหมด
ครับ ครับ
คือเราเราเป็นข้าราชการเรารู้เลยว่าบทบาทเนี่ย ไอ้นักการเมืองมันมาสั่งเฮงซวยสั่งกระบวยอะไรเราก็ไม่ทำมันมันก็ไม่มีอย่างเดียวคือมันย้ายเราเท่านั้นเอง
ครับ
อย่างอื่นเนี่ยมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกจะมาสั่งให้เราทำบ้าๆบอๆเราก็ไม่ทำ
เวลานี้ไม่ว่า จี บี ซี เจ บี ซี มันเถื่อนหมดเลยนะ
อืม
ครับ
เพราะ เอ็ม โอ ยู เนี่ยนะมันขัดทั้ง ถ้าพิจารณาทางด้านเขมรขัดรัฐธรรมนูญเขมร
ครับ
พิจารณาทางด้านไทย
ขาดรัฐธรรมนูญไทย
ขัดรัฐธรรมนูญไทยแล้วมันจะไปอยู่ได้ไง
อืม ไม่คนเป็นทหารเขาเขารู้นี่เพราะว่าเขาเป็นขุนศึกเนี่ยเขารู้ว่าไอ้การทำงานเนี่ยถ้าเผื่อรัฐบาลเนี่ยพาให้เขาทำผิดผิดถูกถูกเนี่ยเขาต้องรู้ตัว ยกเว้นไอ้มันเป็นทหารพาณิชย์ด้วยมันร่วมกระบวนการด้วยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเผื่อเขาเป็น ข้าราชการแล้วก็เป็นทหารเนี่ยอาชีพเขาก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
กฎระเบียบมันมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
ทีนี้มี มีทหารส่วนหนึ่งที่เขา เขาไม่พอใจอยู่ในขณะนี้ก็คือให้เขาถอนตัวเองออกมาจากวัดแก้ว
ก็ถูกไง
กลับให้เขาออกมาจากภูมะเขือ
ก็ถูกไง
ทหารที่อยู่อยู่บริเวณตรงนี้เนี่ย
อ่า
วันนี้เขามีความไม่พอใจสูงมาก
ก็แน่นอน
แต่ถามว่า ทั้งๆที่เขาไม่พอใจทำไมเขาถึงถอย
อ้าวก็คำสั่งทหารนี่มันเวลาเขาสั่งเนี่ยมัน
ถ้าไปขัดคำสั่งทหารมันยิงทิ้งได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
ขัดคำสั่งนี่มันขึ้นศาลทหารมันก็ประหารชีวิตได้
อืม
ครับ
ในยามศึกสงครามนะมันไม่ได้หรอก
ถ้ายามสื่อความยิงทิ้งเลยนะ
แต่นี้ผู้บังคับบัญชาเขาไม่รู้เหรอครับว่าตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ
ทำไมก็จะไม่รู้เพราะว่าไอ้การเล่นเกมเนี่ย <laughs> การเล่นเกมเพื่อผลประโยชน์เนี่ย เขาก็เขาก็ไม่ได้คำนึงอะไรถึงแม้ว่าลูกน้องจะเสียชีวิตยังไงเขาก็ไม่สนหรอก
ครับ
คืออันนี้เรียกเกมอำมหิตอยู่แล้ว คือผมเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงเนี่ยผมไม่เคยทอดทิ้งลูกน้องที่จะให้ลูกน้องทำอะไรผิดไม่มี
ครับ
นี่คือผู้ผู้บังคับบัญชาที่ดี นะแต่ถ้าผู้บังคับบัญชาชั้นเลวที่เห็นประโยชน์ส่วนตนเนี่ยมันก็มันก็ปล่อยให้ลูกน้องตายได้
ครับ
ก็ไม่ต้องมากหรอกแค่ให้ลูกน้องมือเปล่าเข้าไปแล้วก็ถูกยิงตายเนี่ยแล้วยัง ถูกไอ้รัฐบาลเฮงซวยนี่มาตั้งกรรมการสอบสวนให้ ดี เอส ไอ สอบสวนนะถ้าเป็นผมผมก็ทุบแล้ว
ทุบรัฐบาลเลยใช่ไหม
ทุบเลยผมไม่เอาไว้หรอก ก็ผมมีปืนอ่ะผมจะไว้ทำไม ก็ในเมื่อผมเป็นขนาดนี้ผมไปช่วยทำงานขนาดนี้แล้วมันยังตั้งกรรมการมาสอบผมเนี่ยมันไม่มีทางหรอกถ้าเป็นผมนะ
มาผม ผมกำลังจะบอกว่าขอบคุณมากที่ตอบแทนประชาชนก็อึดอัดอยู่
ผมทุบแล้ว
<laughs> ทำให้ชาวบ้านสบายใจขึ้นว่า
ผมทุบเลย
คือโดยเงื่อนไขคือไปตามคำสั่ง คุณไม่มีสิทธิ์มาสอบใช่ไหม
อ่าไม่มีสิโดยโดยทั้งปวงเลยคุณจะต้องเป็น ตัวแทนเลยว่าสอบไม่ได้เพราะอะไรเพราะผมเป็นคนสั่ง
ครับถ้าจะสอบต้องสอบนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
สอบรัฐบาล
อืม
สอบสุเทพเทือกสุบรรณ
ถูกต้อง
ไม่มีสิทธิ์สอบเหล่าทัพ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีสิทธิ์อันนี้ถือว่าเป็นกฎเหล็กเลยของการที่เราจะเป็นข้าราชการ
ครับ
มึงสั่งกูไปแล้วมึงมาสอบกูได้ไงไม่มีทางอย่างนี้ไม่มีทางเลย
ในกองทัพเนี่ยควรจะมีผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศสักคณะหนึ่งไหม
ถ้าผมเป็นทหารนะ
ครับ
ผมบอกได้เลยมึงสั่งให้กูไปมือเปล่ากูก็ไม่ไป ไม่มีสิทธิ์
ครับ
เพราะฉะนั้นสั่งไอ้แบบอย่างนี้เนี่ยนะมันไม่มีทางหรอกถ้าคุณมันหน่อมแนมเองคุณจะไปโทษใคร
ครับ
ผมผมก็ไม่โทษนักการเมืองเฮงซวยนะ
ครับ
ผมต้องโทษไอ้พวกไอ้พวกที่สั่งการนะ
คือ
ครับ
มึงสั่งเขาไปได้ไงถ้า ดี เอส ไอ สอบเฉพาะผู้คุม ทำไมมึงไม่สอบผบ.ทบ.ด้วย
ครับ
อืม
มึงเป็นคนสั่งอ่ะ
สอบผู้อำนวยการสอชด้วย
อืม
มันมันไม่ได้หรอก
สอบสอรสด้วย
อืมต้องสอบหมดทั้งแถวอ่ะ
สอบ สุเทพด้วยสอบอภิสิทธิ์ด้วย
อืม
ทำไมไม่สอบ
เนี่ยไม่ต้องสอบทั้งแถวเลยนะ
ต้องสอบทั้งแถว
แล้วคนที่ต้องรับผิดชอบคือใคร
ถ้าถ้าเกิดเป็นกรณี ครับ
ตัวนายกสุเทพกับนายกปัจจุบัน
ครับ
รองนายกสุเทพกับนายกเป็นผู้กุมนโยบายสูงสุด
ครับ
พวกทหารหลุดหมดเลย
และไอ้พวกที่มาสั่งการว่าว่าบอผมเจอนักการเมืองขี้กะโลโทเยอะแยะไป
ครับ
ครับ
ซื่อบื้อ มันก็พอๆกับไอ้ที่เขาขึ้นจอมีไอ้หลายๆตัว
ครับ
มาสั่งผมว่าบ้าบอๆผมก็ไม่ทำให้
นี่เมื่อกี้เห็นตอบถามค้างไว้
ครับ
ในกระทรวง ในกระทรวงกลาโหมควรมีไหม
ควรมีผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศไหมที่เพราะว่า
เขามี กรมพระธรรมนูญเขาส่งคนไปเรียนตลอดแล้วทำไมถึงไม่มีผู้เชี่ยวชาญล่ะผมก็ไม่เข้าใจ
ครับ คือผมกำลังจะถามท่านไงว่าธรรมนูญของของศาลศาลทหารเนี่ย
มีทุนหลวงอ่ะ
มันจะเป็นเพราะนายทหารที่ดำเนินกระบวนการเฉพาะในศาลหรือเปล่า กับนักกฎหมายระหว่างประเทศที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ที่จะคอยแนะนำตรงที่ว่าทหารเขารักษาแนวมาตลอด และเขาไม่เคยขยับจากแนวการวางกำลังเลย
คือคือคือตรงตรงนี้ต้องพูดอย่างนี้คุณได้เลย
ครับ ครับ
บ้านเราเนี่ยนะ กรมพระธรรมนูญเนี่ย
ครับ
หรือศาลทหารเนี่ย เรามักจะบอกว่า คนอื่นที่เป็นราษฎรที่ไม่ใช่ทหารเกี่ยวข้องไม่ได้
ครับ
แต่ในอเมริกาไม่ใช่อย่างนั้นนะ มีเขาเรียกจุสแมท
ครับ
หรือ ไอ้ผู้พิพากษาศาลทหารเนี่ย เขาให้สิทธิราษฎรไปฟ้องนะ แล้วยังมีศาลแบ่งอีกนะว่าถ้าอันไหนเกินอำนาจคุณไปสู่ district court ได้ด้วยนะ ในการกระทำอันนั้นเกี่ยวกับทหารเนี่ย
ซึ่งสามารถขยายอำนาจในการที่จะให้ประชาชน
คือเขาถือว่าพลเรือนสูงสุด
ครับ
เขาไม่ได้ถือว่าทหารสูงสุด
อืม
เพราะเวลาที่เราเอามาใช้เนี่ยเราใช้ปนเปกันหมดจนกระทั่งเราแยกแยะไม่ได้
ครับแต่แต่คำถามที่ที่หลายคนตั้งข้อสังเกตก็คือ ช่วงพันเอกประจักษ์สว่างจิตเนี่ยเขาบอกนี่นี่คือแนวเขา เขมรเข้ามาลบมันยันปอยเปตเลยเนี่ยครับ
ก็ถูกต้องก็ถูกต้อง
ถูกต้อง
แต่กรณีที่มันเกิดอยู่ในปัจจุบันทั้ง สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรรอบปราสาทพระวิหาร
มันกลับหัวกลับหางหมด
หนึ่งจุดแปดล้านไร่ในอ่าวไทยเนี่ย
มันกลับหัวกลับหางหมดกับที่คุณประจักษ์ทำ
มัน ทหารถอยมาได้ยังไงอันนี้คืออันนี้คือคือความเข้าใจง่ายๆของพี่น้องประชาชนว่ามันถอยได้ยังไง
ก็ ก็มันถอยก็เพราะว่ามันเกิดจากเรามีไอ้นักการเมืองเนี่ย
เข้าไปยุ่ง
เข้าไปยุ่งเข้าไปทำอะไร
แล้วก็ผู้บังคับบัญชาทหารก็คงจะมีส่วน
แล้วก็
ที่ให้ถอย
แล้วก็มีผลประโยชน์มีอะไรกันที่จริงแล้วถ้าทหารเขาเข้มแข็งก็ทำตรงไปตรงมาเนี่ย
ครับ
นักการเมืองมันไม่กล้าหรอก
ครับ
เชื่อผมสิ โธ่เป็นเป็นข้าราชการกันมาเยอะแยะแล้วนั่งมองหน้ามันกูไม่ทำอ่ะ ไอ้ของเฮงซวยมึงมาสั่งกูบ้าบอๆกูไม่ทำแล้วมึงเป็นใครมาจากไหน
ครับ
นายผมคือประชาชน คุณไม่ได้ให้เงินเดือนผมนะประชาชนให้เงินเดือนผมนายผมคือประชาชน
ครับ
พูดกันตรงๆเลย จบ
นี่นักการเมืองเขาบอกว่าแนวเขตไม่ชัดเจนให้ทหารถอยมาก่อนเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ แนวเขตไม่ชัดเจนได้ไงคุณไปเอาที่เขมรขีดอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
คือพยายามจะถามแทนแทนกองทัพเท่านั้นเองว่า กรณีที่กองทัพได้รับคำสั่งจากนักการเมือง ที่ใช้เล่เล่ตั้งคณะกรรมการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพยายามจะบอกให้ขยับแนวพยายามจะบอกให้หลบออกมาจากแนวที่เขาไปตกลงผลประโยชน์กันเนี่ย
อืม
ถ้าทหารจะไม่ปฏิบัติตามเนี่ย
ทำได้
ได้เยอะแยะกัน
เขามีหน้าที่ปกปกป้องประเทศน่ะ
ครับ
อธิปไตยแห่งประเทศเนี่ยอยู่ในมือทหารตรงนั้นน่ะ
ทหารก็มีสองอย่าง
ครับ
คุณได้เลิก
ครับ
คือหนึ่งเขาหันไปกระบอกปืนเนี่ยไปที่ข้าศึก
ครับ
แล้วถ้ามึงสั่งกูไม่ถูกกูก็หันปากกระบอกไปหามึง
ครับ
ก็มีแค่นั้นแหละ
อืมถูกที่พี่สุทธิพูดนี่ถูกต้องเลย
อ้าว
มันก็เอาอย่างนี้แหละ
ก็ผมก็เป็นอย่างนี้มาตลอดอะทำงานมาตลอดชีวิตนะผมไม่เคยมีไอ้นักการเมืองขี้หมามาสั่งกูเฮงซวยเนี่ยนะกูไปทำหรอก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทหารจะจะอยู่ในหน้าที่และปลอดภัยจากอำนาจกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย วันนี้ทหารต้องหันปืนออกไปนอกแล้วก็ขับไล่กัมพูชา
ออกไป
ยึดตามแนวเดิม
ถูกต้องฮะ
แน่นอน
ปฏิบัติตามแนวเดิมก่อนเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนแน่นอน
ส่วนที่จะมีการตกลงกันใหม่เนี่ย
มันก็อีกเรื่องหนึ่ง ตกลงได้หรือเปล่าในเมื่อไอ้ เอ็ม โอ ยู มันเป็น ไม่ผูกพันมาแต่ต้น และตัวมันก็ไม่ใช่ข้อสัญญา
แต่ผมแปลกใจนะ เอ็ม โอ ยู เนี่ยเขาก็ไปฟ้องศาลปกครองศาลอะไรแล้วก็ไม่เห็นรับพิจารณาและเรามีศาลประเทศไทยไว้ทำไมในเมื่อประชาชนเดือดร้อนบอกว่าให้ตีความเรื่องไอ้ เอ็ม โอ ยู หน่อยก็ไม่มีใครรับตีความ
ความรู้ไม่พอครับ
และมันจะให้ศาลที่ไม่ในเมื่อเรามีศาลสารพัดศาลเลยแล้วก็ประชาชนเขาก็ข้องใจ
ความรู้ท่านไม่พอก็ผมบอกแล้วว่าความรู้ท่านไม่พอ
บอกว่าเอ็มโอยู สี่สิบสาม เนี่ย มันล่ะมันโมฆะไหมมันอะไรไหมมันใช้ได้ไหมก็ไม่มีศาลไหนรับเอาแล้วประเทศไทยมันมีศาลก็ไว้ทำไมอ่ะ แล้วศาลไหนมันจะพิจารณาได้ก็นี่ประชาชนก็มีอย่างเงี้ย แล้วใครเราจะพิจารณาให้พี่น้องประชาชนได้อ้าวผมถามอย่างตรงไปตรงมาอย่างเงี้ย
ครับ
เออมันจะทำไง
เขาเขาคงจะตอบว่าคุณไปฟ้องศาลใครฟ้องดู
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มองว่ากองทัพกับการพัฒนาประชาธิปไตยก็คือความ รู้จริงของกองทัพในการที่จะยืน ในบทบาทและหน้าที่ของตัวเองในการปกป้องอธิปไตยปกป้องดินแดน และถ้ามีคำสั่งใดที่ละเมิดต่อสิ่งเหล่านั้น ทหารก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องทำความเข้าใจกับคนที่เกี่ยวข้อง อย่างชัดเจนมากกว่าการที่จะถอยร่น
แน่นอน
จนทำให้เกิดปัญหาตามแนวชายแดน ช่วงหน้าเป็นช่วงที่พี่น้องประชาชนจะช่วยกันแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการนะครับพักสักครู่ครับ ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองช่วงสุดท้ายนะครับเป็นช่วงที่ ท่านผู้ชมจะช่วยกันแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการนะครับที่ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สาม วันนี้เราได้คุยกันถึงเรื่องโครงการปฏิรูปเรื่องผู้สังเกตการณ์ที่อินโดนีเซีย จะส่งเข้ามาและสุดท้ายเราได้คุยกันประเด็นของ การไปศาลโลกซึ่งไม่จำเป็นต้อง ไปต่อสู้ที่นั่นสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสายแรกครับ
ครับ
ครับเชิญครับ
ฮัลโหล
ครับเชิญเลยครับ
อ่าเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเชิญเลยครับ
ครับมันคงเป็นเพราะอย่างนี้นะครับท่าน
ครับ
เมื่อทำความผิดแล้วไม่ต้องรับผิด นะฮะ
ครับ
ทั้งปปช กกต และผมก็อยากจะพูดไปถึง ท่านตุลาการอันทรงเกียรติทั้งหลายด้วย ที่ไม่ยอมรับพิจารณา นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดกันนะครับ ทั้งองค์คาพยพนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมอยากถามท่านอาจารย์ธนบูรณ์นะครับ
ครับ
เรื่องกฎหมายทางทะเลเนี่ย
ครับ
ได้ผ่านวาระแรกไปแล้วใช่ไหมครับ
ผ่านวาระแรกแล้วครับ
การเข้าสภา
ครับ
แล้วหากมีการพิจารณาต่อพวกเราจะมีทางแก้ไขไหมครับ
ครับ
พอมันยุบอยู่เนี่ยพี่
ในเมื่อถ้ากฎหมายผ่านสภาครบ สองหรือสามครั้งแล้ว
มัน
สวัสดีครับ
มันคือรับหลักการครับยังไม่ยังไม่
ตกไปแล้ว
ยังไม่จบนะ
ถ้ายุบยุบยุบมันก็ตกไปแล้ว
ฮะมันตกไปแล้ว
ต้องเริ่มใหม่
คือ เอ่อตอนนี้ตอนนี้อยู่ในช่วงการตั้งกรรมาธิการแต่ว่าสภายุบแล้ว
ฮะ ยุบแล้วมันก็เลยต้องมาเริ่มต้นใหม่ตก
ยุบแล้วไม่มีแล้ว ตกต้องเริ่มใหม่
ก็ก็เป็นแค่อาจจะเป็นแค่ออเดอร์ในการรับเงินเท่านั้นเองว่าออกให้แต่ว่ามันไม่จบกระบวนการ
ใช่
นะครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยังอยู่ในสายไหมครับ
ไม่เป็นไร
เชิญเลยครับ อ่าได้ยินแล้วครับพูดได้เลยครับ ครับอาจจะเป็นเทคนิคทางสายไม่ค่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีอาจารย์ทั้งสามท่านนะเอ่ออาจารย์ทั้งสามท่านนะคะ จาก
ครับ
ครับ
กรุงเทพนะคะ
ครับ
ครับ
เอ่ออาจารย์สุทธิค่ะ
ครับ
เอ่อที่อาจารย์ได้บอกเมื่อคราว เอ่อเดือน เดือนที่แล้วนะคะ
ว่ามาต่อเลยต่อ
เชิญเลยครับพูดต่อเนื่องเลยครับ
ค่ะ
เลยพูด
ครับ
ที่ที่เรื่องโครงการเอ่อปฏิรูปประเทศไทยนะคะ
ได้เลย
เมื่อคราวที่แล้วบอกว่าเอ่อจะเป็นโครงการหนึ่งบาทตอนนี้ ผู้ชมเนี่ยจะสับสนไหมคะว่าคือเอ่ออาจารย์สุทธิให้เป็นโครงการปฏิรูปประเทศไทยนะคะ
ครับ
แรกเริ่มเลยเนี่ยก็จะเป็นโครงการหนึ่งบาท
ก็บาทเดียวได้เลยฮะบาทเดียวได้เลยแต่พอเอิญผมเห็นว่าผมให้พันบาท
เข้าใจค่ะอาจารย์ตอนนี้ก็คือจะมีคนโฟนอินเข้าไปหลังที่อาจารย์ได้ออกเอ่อรายการไปแล้วสักสัปดาห์ที่สองนะคะ
ครับ
ครับ
เขาบอกโครงการตรงนี้ไม่เห็นขึ้นอะไรเลย
อ๋อก็นี่ไงขึ้นให้แล้วฮะ
ค่ะ อันนี้คือเขาบอกว่าโครงการหนึ่งบาทหายไปไหน
อ๋อนี่แหละยังอยู่ยังอยู่ฮะ
ค่ะนะคะ อันนี้คือคือ
อ๋อต้องใส่วงเล็บหนึ่งบาทไว้ด้วย
อ่าวงเล็บหนึ่งบาทด้วย
ค่ะ น่าน่าจะใส่นะคะว่าหนึ่งบาทเนี้ยโครงการ
อ่า
อ่า
หนึ่งบาทปฏิรูปประเทศไทย
อ่าหนึ่งบาทอ่า
อ่า
หลาย ๆคนที่ฟังแล้วเขาไม่สับสนไงคะ
หนึ่งบาท
อ่า
อ่าขอบ
ครับ
โอเค